สวัสดีครับผมพี่น้องลูกหนี้กยศทุกท่านครับกยศจ่อหักเงินเดือนผู้กู้ชำระหนี้หักผ่านเงินเดือนไม่ต้องส่งเองให้ลำบากครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับกยศอีกนะครับลูกหนี้กยศเห็นด้วยหรือเปล่าถ้ากยศจะหักชำระหนี้จากเงินเดือนพนักงานซึ่งหลังจากมีกรณีที่กองทุนออกหนังสือแจ้งให้ภาคเอกชนหักเงินเดือนพนักงานที่กู้ยืมเงินโดยทางกองทุนได้ออกมาชี้แจงว่าได้จัดประชุมชี้แจงให้นายจ้างได้รับทราบและเข้าใจถึงเหตุผลและความจำเป็นซึ่งตลอดสองปีที่ผ่านมานายจ้างทุกภาคส่วนได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับสำหรับการหักเงินเดือนของพนักงานหรือลูกจ้างที่เป็นผู้กู้ยืมเงินกยศผ่านองค์กรนายจ้างนั้นกองทุนจะจัดส่งหนังสือแจ้งหักเงินตามที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์ของผู้กู้ยืมให้รับทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่าหกสิบวันจากนั้นกองทุนจะจัดส่งหนังสือแจ้งนายจ้างรับทราบถึงข้อมูลของผู้กู้ยืมเงินรวมทั้งจำนวนเงินที่ต้องหักล่วงหน้าก่อนประมาณสามสิบวันครับนายจ้างสามารถตรวจสอบข้อมูลที่ต้องหักและนำส่งผลผ่านระบบชำระเงินกู้ยืมคืนกองทุนให้ยืมเพื่อการศึกษาผ่านกรมสรรพากรโดยเข้าใช้งานได้ที่เว็บไซต์กยศซึ่งกองทุนนั้นจะมีการปรับข้อมูลของผู้กู้ยืมให้เป็นปัจจุบันและจะแจ้งข้อมูลที่ต้องหักและนำส่งให้นายจ้างได้รับทราบผ่านระบบดังกล่าวในทุกวันที่ห้าของเดือนครับสำหรับเงินกยศนั้นมาจากงบประมาณแผ่นดินที่มาจากเงินภาษีของประชาชนนั่นเองครับและใช้เงินชำระหนี้ของผู้กู้ยืมรุ่นพี่หมุนเวียนส่งต่อให้โอกาสให้รุ่นน้องซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับงั้นไม่มีเงินยืมอย่างแน่นอนครับสุดท้ายนั้นรวมสาระ Channel ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับกยศอีกนะครับ